กล้องวงจรปิด
เฮ้ย stream คนละคู่ดิพี่
เฮ้ยใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูให้ดู อ่ะ
เปิดมาจังหวะนี้มันมอยิงไปหนึ่งตัว โอ้
โอ้โหกลางแม่งโอ้โหระเบิดถ้ำ
ตรงกลางแม่งโคตรชลมุน
อ๋อทิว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 อีไฟ โอ้ยพี่เอสเออยิงแก้วก้อนพี่เอสโอเวอร์แม่ง4,000พ่อมึง
ไม่แกไปยิงบนแกไปยิงบน
อ๋อเห็นละ
ตำแหน่งแกหรือเปล่า
แตก
โอเคไม่ใช่เขากันบนพี่เอสเขากันบน
เดี๋ยวซื้อ ยิง
ไอ้เหี้ย กลางเกือบแตกเหี้ยเล่นดีจังวะวันนี้
ไหนนะ
เฮ้ย
ทิวเหลาทิวเหลา
ตัวผีคือใครอ่ะอ๋อแตก
เอ้ยแตกไอ้เหี้ย
ตัวผีคือใครอ่ะทำไม ไม่ยิงก่อน ขวัญฟ้าเหรอ อ๋อวาซากิ
ยก ยกบ่อได้ตัวแน่ได้นี้
เอ็ดเค คาวาซากิ
อะไรนะคาวาซากิ <laughs> ใครวะใครคือคาวาซากิวะ
คาวาซา คาวาซากิ
ทิวทิวเอาละเอาละ
<laughs> วิทูนีแม่งไหนแม่งเล่นดีนะวันเนี้ย
ฮะ ใครใครมันยิงออกไปนอกแมปวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ทิวทิวดับบิว ชาลอตยิง
ชาลอตอี
แล้ว
เพื่อน
ฮะ
อ๋อ อีหลอดอีสัตว์
โอเค
โอ้โหกว่าจะยิง
โอ้โห
ปั่นฟ้ายังมานาเต็มอยู่เลย
ขวัญฟ้าไม่ยิงบนลง
ขวัญฟ้าน่าจะรอ
เก็บไว้ที่สองหรือเปล่า
โอ้
ฮะ
อันนี้
โหยกสวยจัดยกธง
โอ้โห
ไหว
ขวัญฟ้าดัน
เออ
ไป
บนจะแตกแล้ว
ไอ้เหี้ยเขาขวัญฟ้าเขาเป็นอะไรกับตัวถึกวะ
จริง
ชอบอะไร
มึงโอเวอร์มึงไปตีทำไมให้กูงง
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเปิดว่ะ
ไม่วีฮอกวีฮอกวีฮอกเข้าไปเหล่าแล้วมึงวีฮอกเข้าไปแล้ว
ฮะ
เออนี่แคปไว้แคปไว้แคปไว้
แคปเลย
อ๋อจังหวะนี้
ฮิป ตีเสาทำไมนี่ไม่มีเหลานี่
จังหวะ
โอ้
ฮิป
เออ
จังหวะ
ย
ทำทำไม
จังหวะนี้หนูวิ่งล่างแล้วพี่เอางี้เถอะไอ้เหี้ย
ทำทำไม
ฮะ ไม่ม้วน
อีดอก
แล้ว
วะ
ใส่ได้คิด
ดูไม่มีเลือด แล้วไม่มีเลือดเข้าไปทำไม
พี่คิดยังกึ่งเลย
ปัดฟ้าได้อีไหม
อันฟ้าได้ยิงสอง
เฮีย
โดน
หลบ
เฮ้ยไม่เข้า
เฮ้ยเอาวะไอเบียร์ได้ยิงวะ
เกมดีไอ้เฮีย
สวย
เยส
โอเค ชัดเต้
เฮีย 450,000เลยเหรอ
สองที
สองทีนะไม่ใช่ทีเดียวนะ
อ๋อ
ไอทีเมื่อกี้มันไม่บักไงเข้าแสนเดียวเอ้ยไม่คีไม่ใช่ไม่บัก
เย็ดเคทิวทิว
ทิวทิวโดนนัว
ทิวทิวโดนกีมอรวมเรียบร้อย
เออ
<laughs> สุกี้
อยู่
เรียบร้อย
ก่อนอีทิวอ่ะ
น่าสงสารเหมือนกันนะมึงไอ้โดนลุม4-5 ตัว
พูดง่ายก็คือไม่ได้เล่น อ๋อโดน
อะ
โดน
กูว่าแล้วกูพูด
นี่
เอา
<laughs> กูแคปเลย
กูพูดยังไม่จบนี่โหวิทูนี
ฮิปฮิปฮิป
ยิบมานาเต็มนะจังหวะนี้เขาจะทำอะไร
โอ้ทิป
ฮะ
ไม่ได้เล่นเลย
เอาตาย
ด้วย
ใส่กับมึง
<laughs> ไอ้เหี้ยกูแคป
มานาเต็ม
เขามาเน็ตเต็ม้
ไอ
เขาไม่เขาจะได้แบบวิ่งบุกทีเดียวไง
อ๋อรอเพื่อนอะไรอย่างงี้เหรอ
เออใช่
ไม่ใช่จ้าวิ่งไป
แล้ววันมอแม่ง ไล่ถีบเลยไล่ถีบเลยแต่ละตัว
มึงดูพี่แจ็คนะพี่แจ็คอยู่บนนะไอ้เฮียเดี๋ยวก็โดนไอ้สุขึ้นดีไอ้เฮีย เอ้า
อ๋อโดนคิว <laughs> พิกัด
เข้าได้เลยเนี่ย อุ้ยไปเข้าไปข้างในทิวๆอีดอกอย่างโล่งเลยป้ามันอ่ะ
แต่วันหลุด
บ้านเราโล่งไอ้เหี้ย
สามโอ้โหเขาได้ยิงเต็มหลอดแล้วนะ แล้วมาอีกละ
เอาไว้ล่างล่างวิ่งตัดก่อน
ไม่ได้บุกเลยอะ
อ๋อ
หลุด
เล่นเล่นกันไม่บุกเลย
หลุด หลุด
ไปโฟกัสแก้ล่างเกินไปหรือเปล่านี้
ดูดูมานาเต็มนะมานาเต็มนะมานาเต็มนะ
ใช่โฟกัสแก้วล่างเกิน
เอวอ่ะ
เนี่ยแล้วตีแก้วล่างก็ดูทรงดิ
เหล่าให้แตกซะ ใครอ่ะอ่ะอีกเออ
เนี่ย
เฮ้ย
เออได้อีว่ะอีสัตว์ใครวะเนี่ยอี
เหี้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยมิยาบิมิยาบิ
เออ มองไม่ มองเห็นได้
อ๋อ
เอ้า
เอ้า
แคปแคปแคป
อืม
เอ้า ใครไม่เห็นกูเห็น
เขาทำอะไรกันวะไอ้เหี้ยแต่ละคน
เอลบิว นี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยยัดเคยัดเคโดนทุบ
โอ้ยอีกสามคนเลยโอบนมออีดอก
เฮ้ยสวยแต่ก็สวยอยู่จังหวะนี้
สี่ตัวที่ ยิง โอ้ย
เออไอสุแต่ไม่สวยละแต่เริ่มไม่สวยละ
โดนยกตัด
คิวคิวก่อนเฮ้ยสวย
เนี่ยได้บัก โอ้ได้บักไม่ยิงบักอะโอ้โห
เออไม่เข้า
เสียดายอะโอกาสได้บักแม่งไม่ชอบยิงกัน
ใช่
<coughs>
แล้วบัดทีหนึ่งคนเยอะๆเสือกอยากยิงบัก ที่หนอแตก
ไม่เหมือนไอ้ไวถูกคายไวถูกคายนี้
อยากบักยาก
ยิงหมด
แม่งบักไม่ได้แต่เสือกอยากบัก
เลยเหี้ย
เออ
ฝืน ฝืนชิบหาย
ไม่ไหวให้ฝืนอะไรเงี้ย
โอ้ยไอเบียร์เต็มหลอดเลยวะ
อุ๊ยสวยสวยสวย
โอ้ย
ได้อยู่ชาลอต
โอ้ย โอ้
สวยชาลอตสวยจัดบน
โอ้
ไปบนบน
บนได้บน
ขวานฟ้า
บนบน
เนี่ยบัตรทีเนี้
โอ้
เออ
ยว่างๆแม่งไม่เข้าบัก
ไม่แต่ขวานฟ้าหรือว่าขวานฟ้าเล่นเหมือนไอเนี่ยควอซิลเวอร์เล่นแบบปลายโอเวอร์ แต่มันแรงนะเฮียแม่งปลายโอเวอร์มันขี่ตลอด
ไอโอเวอร์มันแรงแต่ว่าโอกาสบั๊กมันก็ควรจะบั๊กได้ไงเจ็บ
แรง จังไม่กูหมายถึงว่าจังหวะที่บักได้อะบักเลยถ้าบักไม่ได้ไม่ต้องฝืน
นึกออกใช่ไหม
ไม่ใช่บักไม่ได้คิดไม่ได้อย่างนี้เถอะ
สวย
เย็ดเจ้ เอสจะบุกไว้เฮียจากตัวกัน
ไป
อืมไอ
ตลอด
ชาลอต
เบียร์บั๊กน้อง
ยิง
ฮะ
เออ
เอออ่ะไม่เข้า
ทำไมไม่เข้าวะ
เออ
ยิบ
สวย
เออ
เฮ้ย
เหลา
เออ
เฮ้ย
อีดอกขวานฟ้ายิง
ฮะ
ไม่เป็นไร
เหลาหัวมั้ง
ก๊อปปี้พิมพ์กาวิตี้มาไม่เป็นไร ไอ้เหี้ย
ถ้ามันหลุดเข้าเวฟนี้ก็ชิบหายอยู่เนี่ยมันมอทอดเข้าเรา
ใช่ถ้าวันมอหลุดก็เรียบร้อย
เออ
เทเลบีมนำทางแล้ว เนี่ยทิวทิวได้เหล่าปะเนี่ย
ไม่ได้เหลาหรอกเฮียเขาเกิดหมดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาอะไร
เฮ้ยทิวทิวได้เหล่า
เอาอะไรมาได้เรา
มาเหลา
อยู่ทีนึง
เต็มบ้านนะ
เฮ้ยได้คิวทีนึงเฮ้ยเฮ้ยเหล่านะเฮ้ยได้เหล่ามึงได้ลงดีอยู่ แต่เป็นเฮียอะไรไม่ถือยาบ้านกัน
ไม่มีดิ มี
หาไม่
ไอสุ
ที่ไหนล่ะ
เจอหรือเปล่า
ไอสุถือทุบ
หาไม่เจอกันหรือเปล่า
โดนเอาดูดกระโดดถีบตัวบกกูไปหมดแล้ว Y2K
ยก
ยก
เออสวย เออกดดูดมันไปดิในเมื่อโดนดูดอะ
แตกอีดอก
เอา
แตก
อีตกโทงวิ่งไปเลยทางนั้น
แตกแตกแตก
อุ้ยโดนยิงเนี่ยม้วนขนาดเนี้ย
เรียบร้อย
แตก
เธอ แต่มันเล่นดีขึ้นแต่มันเล่นดีขึ้น
เอ๊ะแต่มันมาเล่นดีขึ้นมาเล่นดีขึ้นจริง
เออ
ดีดี
ยอมรับว่ามันเล่นดีขึ้น
แต่ว่าแค่ว่าโอเวอร์มันห่วงมานาไปหน่อยไอ
ไปไม่อยู่คนต่อยของเรา